ได้เวลามาเอาเจ้าเผือกสองตัวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ นี่ เจ้าเผือกสองตัว กอเงินกับกอแก้ว กอแก้วก็กินข้าว ตะเว็นยังอยู่บักสูงพี่น้อง เหลื่อมแสงแดด ให้เพิ่นกินลูกข้าวอยู่นี่ล่ะจ้ะนี่ ช่วงนี้บ่มีหญ้าเด้อจ้ะเด้อ ลูกข้าวก็หมดล่ะ หนวกหูเสียงบักกะดิ่งก็อดเอาเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ ให้เพิ่นกินหญ้าก่อนนี่ อากาศลมก็วีวีอยู่พี่น้อง ให้มันเล็มก่อน นี่ อยู่ในนี้ให้เพิ่นได้กินนี่ ตอนนี้เล็มหญ้าดีอยู่จ้ะนี่ กินลูกข้าว บาดฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มีตั้งแต่อันนั้น หญ้ามันเริ่มเหี่ยว เริ่มแห้ง เริ่มตายไปแล้วนี่ ให้เพิ่นเล็มก่อน สิเอาข้ามทางไปกินหญ้าฝั่งทางอื่น ทางนี้มันหมดละ ลูกข้าวหมดละ มันแต่ในดินเป็นหยังพี่น้องเอ้ย หญ้าก็บ่ป่งเลยนี่ ส่ำใด หญ้าบ่ป่งเลยนี่ ให้เพิ่นเล็มก่อน เลี้ยงเพิ่นก็ต้องดูแลเพิ่นล่ะจ้ะนี่ ให้เพิ่นกินก่อน ให้กินข้าวก่อน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย จักสิไปถ่ายคลิปอีหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพื่อนๆ เอ้ย มาเอาควาย ออกจากฮ่ม ย้ายหม่อง ให้เพิ่นกินอันนั้น หญ้าให้อิ่ม ยามมื้อแลงก็มาเอาไปเข้าคอกกินน้ำ เข้าคอกกินเฟืองต่อหวาน เพิ่นก็เล็มดีของเพิ่นอยู่นี่ แค่นี้เพิ่นเลี้ยงเสื่องทั้งสองตัว กินลูกหลากิน อีกจักคราวก็สิพาย่างขวมทางดำ ไปผูกให้กินหญ้าหวายละบาดนี้ มาเล็ม ทางปู้นก็งัวเด้อจ้ะ งัวก็หาหม่องผูกบ่มี ฮ้องหม้อหม้อหม้ออยู่ ทางนี้ก็ควาย มาหยังล่ะเจ้าหมีนี่ฮะ มาให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ สองโตเอื้อยน้องเพิ่นกินหญ้านี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์อีกครั้งนะจ้าเด้อ ทุกกำลังใจที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ